สวัสดีครับ รวมทรัพย์ฟาร์มครับ ในวันที่อากาศร้อนสุดๆ วันนี้ นี่ มาก่อกวนซะงั้น ไก่ครับ บินลงมาจากหลังคา แหม ทำลายสมาธิ อากาศร้อนครับ วันนี้ 41 องศานะ ณ ตอนนี้ครับ เวลาบ่ายโมง กำลังย่างหนูให้ลูกค้าอยู่ วันนี้ย่างแค่สามตัวครับ ลูกค้าสั่งมาสามตัว สามตัวผมก็ย่างให้นะ เนี่ย อยู่ตรงเนี้ย ย่างให้ ไม่ต้องสั่งเยอะครับ สั่งเยอะผมย่างไม่ไหว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว กำลังพอดีทำครับ ว่างก็ทำให้ ไม่จำเป็นต้องแบบเยอะๆ ค่อยทำ อันนี้มันเป็นเหมือนกับงานอดิเรก ทำสนุกๆ เพราะว่าเราทำไปแล้วคนกินชอบ คนกินอร่อย ผมก็สบายใจนะครับ เดี๋ยวคุยกันสักพักหนึ่ง เดี๋ยวจะไปเปิดหนูให้ดูว่ามันสุกได้ที่หรือยัง คือจะเล่าเรื่องอะไร <coughs> คืออย่างนี้เนาะ เมื่อวันสองวันก่อนน่ะ มีเพื่อนๆ ที่เลี้ยงหนูคนหนึ่งอะนะ โทรมาปรึกษากับผมเกี่ยวกับว่าอยากจะย่างหนูขาย ควรจะตั้งราคาอะไรยังไงดี ผมว่าประเด็นนี้ก็น่ามาคุยกันอยู่ เพราะว่าไม่เคยเล่าเรื่องนี้เท่าไหร่ ไม่เคยเล่าเลยเถอะ เรื่องการตั้งราคาเนี่ย มันเป็นเรื่องเฉพาะครับ ตามพื้นที่ที่ไหนราคาแพงเราก็ขายแพง ที่ไหนราคาถูกเราก็ต้องต่ำราคาลง แต่ที่เขาถามมาคือว่าถ้าย่างแล้วมันควรจะขายราคาเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเอากลางๆ เนาะ ตัวที่เขามาปรึกษาผมคือเป็นหนูใหญ่ครับ หนูใหญ่ ใหญ่มากอยู่แหละ หนักตัวตั้งโล 2 ขีดเนี่ย พอย่างมาแล้ว ย่างมาแล้วจะขายกิโลเท่าไหร่ดี เพราะปกติเลยผมบอกเลยว่าผมขายหนูปลีก หนูสดยังไม่ย่างเลย อยู่ที่โลละ 200 ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันโล 2 ขีดอะ ถ้าขายสดเราก็ต้องขาย 200 กว่าบาทใช่ไหมครับ แต่ก็ 200 อะ หยวนๆ ตีว่า 200 แต่ถ้าย่างมาแล้วเราจะขายเท่าไหร่ นี่แหละคือปัญหาครับ หนูใหญ่เนี่ย เวลาย่างไปแล้ว เพื่อนเขาก็บอกมาว่าจากโล 2 ขีดอะ น้ำหนักมันเหลืออยู่แค่ 6-7 ขีด น้ำหนักสูญเสียหายไปเยอะเลยครับ อันนี้ปัจจัยมันก็มาจากความมันนะครับ ไขมันที่มันแทรกอยู่ในเนื้อของหนู เวลาที่เราย่างมัน มันก็ละลายหยดทิ้งหนีหายไปใช่ไหมครับ น้ำหนักสูญเสียมันก็เกิดขึ้นเยอะ เกิดขึ้นเยอะมากเลยนะ แทบจะครึ่งหนึ่งของน้ำหนักตัวหนูเลยนะครับ อันนั้นคือส่วนหนึ่งแล้วนะ น้ำหนักหายแล้วนะ ถ้าเรามาชั่งขายตอนย่างนี่ก็ไม่ไหวแน่ๆ แล้วก็ชั่งสดแล้วก็มาคิดราคาเพิ่มเอา แต่ทีนี้ปัญหาคือ การที่ตั้งราคาเนี่ย ถ้าตั้งราคาสูงเกินไปเนี่ย มันจะเกิดข้อที่ทำให้คนซื้อกินเนี่ยครับ คิดมากขึ้นน่ะ เฮ้ย หนูตัวเดียวเนี่ยนะ ตัวละ 200 เหรอ 200 เอาจริงๆ ก็ตัวละ 200 นี่คนย่างก็ยังขาดทุนนะครับ คนขายก็ยังขาดทุนนะ เพราะอะไร เพราะยังไม่ย่างยังราคา 200 เลย ย่างมาแล้วจะมาขาย 200 ค่าถ่านนะ ค่าก่อไฟ ค่าเสียเวลานั่งเฝ้า ค่าพริก ค่าเกลือ ค่าหมักอะไรต่างๆ นานาเราอะครับ มันก็ควรจะคิดด้วยอะเนาะ ทีนี้ ถ้าเราตั้งราคาสูงเกินไปมันจะขายไม่ได้ คนซื้อก็จะมองว่า โอ้ย หนูตัวเดียวทำไมมันแพงจัง มันเป็นราคาที่คนกินจะรู้สึกว่าแพงครับ การตั้งราคาเราต้องตั้งในสัดส่วนที่คนกินรู้สึกว่า เออ ก็โอเคอะ พอกินได้ กินไหว เขาถึงอยากจะจ่าย อันนี้พูดกันตรงๆ เนาะ แล้วผมย่างหนูอะ ผมขายไซส์ไหน ที่ผมจะใช้ส่วนใหญ่ผมจะใช้หนูไซส์อยู่ 3 ตัวกิโลครับ หรือว่า 2 ตัวกิโล เป็นไซส์ที่ถ้าจะมาทางตลาดนี้นะ ตลาดเนื้อ ตลาดย่างอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะเป็นไซส์นี้นะครับ 2 ตัวโล 3 ตัวโลเนี่ย เวลามาย่างมาปั๊บนะครับ ราคายังไม่ย่างมัน 200 ใช่ไหม ทีนี้ถ้ามัน 3 ตัวโลเรามาย่างเสร็จแล้วเนี่ยครับ อย่างวันนี้ที่ผมย่าง 3 ตัว ผมก็ใช้ไซส์เนี้ย เราก็ขายตัวละ 100 ทีนี้มูลค่ามันก็เพิ่มใช่ไหมครับ มันก็สมเหตุสมผลน่ะ จาก 200 พอย่างเสร็จแล้วนะครับ ค่าโน่นนั่นนี่ของเราอะนะ ค่าเสียเวลา ค่าเครื่องปรุงก่อไฟ ค่านั่นนี่ 3 ตัวก็ได้ 300 ถ้ามันเป็น 2 ตัวโล เราก็ขายตัวละ 120 150 แล้วแต่เรานะครับ เราก็จะได้ประมาณเท่ากัน ก็คือจะมูลค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นจากหนูกิโลละ 200 ก็จะมากลายเป็นกิโลละ 300 ซึ่งมันสมเหตุสมผล ทั้งคนซื้อและก็คนขาย คนซื้อก็จะรู้สึกว่า เออ โอเค มันก็จ่ายได้อะ ราคาประมาณนี้ แต่ถ้าราคาแพงมันเกินไป เขาก็จะมองไปหาอย่างอื่นที่ราคาถูกกว่า ปริมาณมากกว่า ยกเว้นบางคนที่ไม่ได้คิดมาก ก็ไม่บางคนอะ หลายคนอาจจะแบบรู้สึกว่า เออ มันหากินยากอะนะ ราคาเท่าไหร่ก็เอา แต่มันมีไม่เยอะครับ การตั้งราคาถ้าเราจะขายกันเยอะๆ ทั่วไปเนี่ย ก็ควรจะตั้งที่มันสมเหตุสมผลทั้งคนซื้อและคนขายนะครับ จะขายครั้งเดียวรวยเลย ราคาแพงเลย มันก็ไม่ใช่อะ จะขายถูกเกินไปจนตัวเองขาดทุน อย่างนั้นก็ไม่ควร ก็ต้องตั้งราคาที่เหมาะที่สม สมเหตุสมผลนะครับ ก็ที่บอกเนี่ย อยากบอกว่าถ้าเราจะทำหนูย่าง ทำหนูเนื้อขาย เอากลางๆ เอาพอดีพอดีครับ 2 ตัวโล 3 ตัวโล ไอ้ตัวใหญ่ๆ กิโลขึ้นพวกนั้นนะครับ ถ้าจะไปขาย ไปเชียร์ขายพ่อแม่พันธุ์ ราคาไปอีกระดับหนึ่ง อันนั้นค่อยคุ้มค่า ถ้าจะเอาพวกนั้นมาทำเป็นหนูย่างหนูอะไรเนี่ยครับ ว่ากันตรงๆ เลยมันขาดทุนนะครับ เอ้า ได้เวลา เดี๋ยวไปเปิดดูหนูกันดีกว่านะครับ มันน่าจะสุกได้ที่แล้วแหละ ตั้งเตาไว้ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ก็ประมาณชั่วโมงนึง เดี๋ยวดูกันครับว่าออกมาแล้วเป็นยังไง ร้อนจริงๆ ร้อนจริงๆ เดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้ สวยเลย เนี่ยครับ ตัวละ 100 ผมว่าคนกินก็จ่ายไหวนะ จริงไหมครับ ได้ที่ละ เดี๋ยวจะไปห่อให้ลูกค้านะครับ เอาละ เรามาพูดกันเรื่องนี้แหละ อยู่ที่รวมทรัพย์ฟาร์มครับ ย่างหนูเอาไซส์ไหน ราคาเท่าไหร่ ตั้งให้สมเหตุสมผลครับ คนกินกินไหว คนขายก็อยู่ได้ ถึงจะไปได้นะครับ เล็กๆ น้อยๆ จากรวมทรัพย์ฟาร์ม อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ สวัสดีครับ